ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ ผม เอา order ของ ช่วงสงกรานต์นะครับมาให้ดู เป็นช่วงที่กดงานได้ง่ายมากเลยครับ order เยอะสุดๆเลยครับในแต่ละวัน มันจะเหมือนกับว่า ถ้าสักประมาณ 10 โมงเนี่ย 10 โมงห้างเปิดเนี่ยเรา แทบจะไม่ได้พักเลยถ้าอยากจะพักเนี่ยเราต้องหยุดกดงานนะครับก็จะเห็นว่า นี่นะครับ ในแต่ละวันส่วน order ที่ยกเลิกเนี่ยส่วนมากที่ผมไปก็คือไปแล้วร้านปิด นะครับร้านปิดซึ่งเป็นงาน standard นะครับพอไปถึงปุ๊บร้านปิดก็โทรแจ้งลูกค้า นี่นะครับ order เยอะมากๆกดง่ายครับ กดงานง่าย ซึ่ง นี่นะครับ ผมจะให้ดูแต่ละงานว่า งานเยอะแค่ไหนนะครับ ไล่มาโอเค ครบแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ กดงานง่ายครับ พวกภารกิจพวกอะไรที่เขา มีให้เล่นช่วงสงกรานต์เนี่ยก็เราก็ทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ส่วน ในเรื่องของ การวิ่งงาน food delivery เนี่ย ช่วงนี้จะเห็นว่า ทั้ง Grab ทั้ง lineman เนี่ยก็ order ก็เยอะพอๆกันครับคือ ถ้าเกิดว่าแต่ช่วงสงกรานต์คือวันที่13 14 15เนี่ยผมไปวิ่ง lineman นะครับ ก็ order ก็เยอะอยู่ครับแต่ในฝั่งของ Grab order ก็เยอะเหมือนกันแต่ผมไม่ได้วิ่ง นะครับเพราะว่าผมกะว่าผมจะทำภารกิจ ของ lineman ให้เสร็จนะครับเพราะผมเพิ่งสมัคร lineman ได้ก็เลยกะว่าจะให้ผ่านภารกิจก่อนนะครับซึ่งมันก็ผ่านง่ายๆเลยครับ ถ้าคนที่เป็นงานอยู่แล้วเนี่ยคือ วันละ20งาน ถ้าวิ่งตั้งแต่สักประมาณ8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นเนี่ย ตีเป็นเหมือนงานประจำนะครับคือ20งานเนี่ย เกินแน่นอนครับขั้นต่ำเนี่ย20โดยแบบชนิดที่ว่า ไม่ต้องไปนั่งเครียดเลยถ้าใน เขตแหลมฉบังชลบุรีนะครับ คือสามารถที่จะจบงานและต่อกดงานต่อได้เลย นะครับของ Grab ก็เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ผมก็เอามาให้ดู ก็ สำหรับท่านใดที่มองหาอาชีพเสริมหรือจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับ งานตอนนี้ก็เหมาะกับสถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้น นะครับ มันอาจจะเป็นงานที่ ดูแล้วไม่น่าจะได้เงินเยอะแต่ ผลลัพธ์ ตรงกันข้ามครับ ผลลัพธ์ ตรงกันข้ามกับภาพที่คนอื่นเขาเห็น ซึ่งเงินเนี่ยเราก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเราได้เลย นี่นะครับรายรับเนี่ยคือเป็นยอดที่เราได้นะครับแล้วก็หักอีก 18% 15 หรือ 18% เนี่ยครับผมตัวเลขผมไม่แม่นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากทุกท่าน ไม่อยากให้ไปซีเรียสไม่อยากให้ไปเครียดกับสภาวะ ช่วงนี้นะครับ คืออะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ทำไว้ก่อน นะครับส่วนอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเวลามันก็จะแก้ไขตัวมันเอง นะครับแต่อะไรที่เราทำเองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครเนี่ยเราก็ทำเลยครับ ถือซะว่าใช้เวลา ที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่า นะครับ ก็งานตัวนี้ งาน food delivery สำหรับผมเนี่ยมันเป็นงานที่จะเป็นอาชีพหลักก็ได้อาชีพเสริมก็ได้นะครับวันหนึ่งเนี่ย คือถ้าเอาแค่ครึ่งวันเช้าก็คือ8โมงจนถึง10โมงหรือ11โมงเนี่ย500บาททำได้ครับ แต่ถ้าเอาวันละพันนี่ต้องลากยาวไปถึงประมาณสัก4โมง5โมงเย็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนที่ ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยช้า ประมาณ 50-60 คือไม่เกิน60นะครับเพราะถ้าขี่เกินจากเนี้ยเลยบ้านลูกค้าครับ ละแวกที่ผมอยู่นี่ซอยกับ GPS เนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมขี่เร็วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเลยครับ มันจะเลยไปเลย นะครับ ก็ยังไงซะอาชีพนี้ก็ ฝากให้ทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณครับ